ครับสวัสดีครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาอัปเดต กิ่งพันธุ์ฝรั่งกิมจูสายพันธุ์แท้ในสวนนะครับ ก็เพิ่งบางส่วนก็เพิ่งเอาลงถุงดำนะครับตัดมาลงนะครับ ใบก็ยัง ไม่แตกใหม่ยังเป็นใบเก่านะครับ บางส่วนก็จะร่วงไปให้แตกใบใหม่ขึ้นมานะครับ นี่ก็เยอะอยู่นะครับประมาณสัก 400-500 ต้นนะครับ บางท่านถามอาจารย์ว่ากิ่งละเท่าไหร่นะครับราคาปลีกก็ถุงดำพร้อมปลูกต้นละ50 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้ารับไป100 ต้นนะครับ ราคาส่งก็ต้นละ30 บาทนะครับ ถุงดำพร้อมปลูกได้เลยนะครับแต่ช่วงนี้ก็ เราส่งมอบให้ลูกค้านะประมาณสัก ปลายกันยายนนะครับ ท่านที่สั่งจองไว้แล้วก็รอสักระยะนะครับ เพราะว่าน้องเขายังไม่แข็งแรงนะครับฝรั่งกิมจูนะครับ สายพันธุ์นี้ให้ลูกดกนะครับเป็นสายพันธุ์การค้านะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ติดลูกง่ายนะครับติดลูกเร็วนะครับ กิ่งตอนนี้ก็ 6-7 เดือนก็ออกดอกแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็แตกใบใหม่แล้วนะครับเพราะลงถุงดำก่อนนะครับก็มีมาเยอะนะครับ รอชุดใหม่นะครับ พร้อมกันก็จะจัดส่งให้ท่านลูกค้านะครับ ลูกค้าที่สั่งใบก็ทางสวนก็จะทักไปนะครับ วิธีปลูกบางท่านก็ถ้า1 ไร่ก็ถ้า4 เมตรคูณ4 เมตรก็ได้100 ต้นนะครับ แต่บางทีบางท่านพื้นที่มีพื้นที่เยอะนะครับ ก็เอา4 เมตรคูณ4 เมตรไปเลยนะครับ บางที ท่านที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ2 เมตร 50คูณ3ก็ได้นะครับ หรือ3คูณ3นะครับ เราก็ตัดแต่งทรงพุ่มนะครับให้แสงแดดลงนะครับกลัวเชื้อราลงนะครับ ถ้าเราปลูกถี่เกินไปนะครับ สงสัยการดูแลการปลูกก็ทักมาที่เพจไร่ประณิตาได้เลยนะครับ 0898419115 นะครับ หรือท่านลูกค้ามาเยี่ยมชมที่สวนก็ยินดีต้อนรับนะครับ พิกัดสวนก็บ้านนาเดือดหมู่ที่2ตำบลช้างมิ่ง อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับ ใน Google Map นะครับก็พิมพ์ชื่อไร่ประณิตา ก็พามาที่สวนได้เลยนะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนก็ไม่แนะนำปลูกในที่ต่ำนะครับน้ำขังนะครับ ต้นเขาใบเขาจะเหลืองนะครับ กลัวเป็นโรครากเน่าครับ ก็แนะนำปลูกที่สูงนะครับ หรือทำเป็นนูนหลังเต่ารอบโคนนะครับให้น้ำขังนะครับบริเวณโคนนะครับ เขาจะอ่อนแอนะครับ ถ้ามีน้ำขังเยอะนะครับมันจะรากเขาแช่น้ำจะไม่โตสักทีนะครับ ครับโอเคนะครับวันนี้ก็นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ